คือตำด้วยหัวหอม
ตามด้วยต้นหอมเอ้ยหัวหอมจ้า
มันบ่มีต้นมันหานี่
หน้านี่ต้นหอมหายากจ้ะพี่น้องแล้วบ่ได้ซื้อมา
ใส่หัวก็ได้
ใส่หัวก็หอมแซ่บคือกันจ้า แล้วก็คนจ้าแม่เราซิมรสแล้วเด้อจ้าแซ่บแล้วจ้า
แซ่บอร่อยเด้อ อย่าใส่
สวัสดีจ้าสวนธัญญารัตน์และปริชาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ มีเมนูมานำเสนอจ้าสิพาเฮ็ด เมนู อาหารอีสาน
ขาเสีย
ลาบหยังก่อลาบปลาลาบเหนียว
ลาบปลาเหนียวลาบเหนียวปลาคุล่าม
ลาบเหนียวปลาคุยลามฝีมือคุณแม่สูตรแม่ อันดับแรกเราได้ปลาสดมาเด้อจ้าพี่น้องก็บ่ได้สดปานใดเพราะว่าเราซื้อมาตั้งแต่เขื่อนอุบลรัตน์เป็นปลาแช่แข็งมา
ก็มา
เบิดนี้ซื้อมา100
เอาเกลือใส่
ก็สิมีปลาอิหยังก็ปลาคุยลามปลาขาว ก่อนสิเราสิขอดเกล็ดนี่แม่เราก็เอาเกลือใส่จ้า
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ก่อน ฆ่าเชื้อก่อน ปลาคุยลามลาบแซ่บอันใด ไหนปลาคุยลาม
ลาบเหนียวแซ่บขม
ปลาคุยลาม
ลาบบ่
ตลาดก็เบิ่งบ่ออกเด้อจ้ามันเป็นตัวจั่งใด
ลาบเหนียว ปลาคุล่าม
นี่ปลาคุยลามพะนะนี่ ลาบเหนียว เมนูอาหารอีสานจ้านี่ของแท้นี่ปลาคุยลาม
ปลาคุล่าม
แม่เลาว่าลาบแซ่บ อันนี้เป็นอาหารสุกๆดิบๆเด้อจ้าพี่น้องก็กินได้ทั้งสุกๆดิบๆแล้วก็ถ้าผู้ใดบ่มัก สุกๆดิบๆก็เอาไปคั่วเด้อจ้า
ลาบเหนียว
ไปหมกเอาไปหมกได้บ่แม่นว่าเรากินดิบ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเด้อจ้าคลิปนี้ เอาจ้าพี่น้องขอดเกล็ดปลาก่อนจ้า นี่ล่ะวิธีขอดเกล็ดปลาก็ใส่ช้อนขอด
คุล่ามมันติด เกล็ดหน่อยๆ
ปลาคุยลามสิเกล็ดน้อยๆ
มี ลาบเหนียวมีปลาคุล่ามกับปลาสอยนี่มีแต่ปลาคุล่าม ปลาคุล่ามจังลาบเหนียวได้ปลาอย่างอื่นลาบบ่ได้
ลาบเหนียวขมอำลำจ้าพี่น้อง
นอกจากปลาตองอันนี้มันสิขมดีปลาคุล่าม
หลังจากเราขูดเกล็ดปลาเรียบร้อยจ้าพี่น้องเราก็สินำมาล้างน้ำสะอาดออกจ้า
เศร้าอีกก็น่ามันเป็นยังไง
ให้เกล็ดเขาออก
จังบ่ฟัง
จังบ่คาว
บ่ฟัง
ตามด้วยน้ำเกลืออีกเด้อจ้าพี่น้องแม่เราเอาเกลือใส่กำนึง
ได้อีก
ปลาเราค่อยสิบ่คาวจ้า
สิดับกินข้าว
หลังจากเราล้างปลามาแล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปจ้าโอ้มีไข่พร้อม
ไม่บอก
เราก็นำมาตัดหัว เขี่ยบ่
เอาแต่ขี้
ตัดหัวออกแล้วก็
มันขม
หางบ่เอา นี่แหละจ้าลาบเหนียว ลาบเหนียวปลาคุยลามของคนอีสาน
ไข่ก็บ่เอา
ไข่บ่เอาติ
บ่ แต่ขี้มัน
ให้หมกกันบ่เอาแต่ขี้
ขี้
ไข่ก็บ่เอาเด้อจ้าเอาแต่ขี้
ไม่ใช่สมอง
ก็บ่ได้ถิ้มเด้อจ้าไข่เราก็ไว้ถ้าไปหมก อันนี้ปลาแม่น้ำจ้าปลาจากเขื่อนอุบลรัตน์ลัดมา จากขอนแก่นทางโนนสัง
แต่ตอนนี้ไว้ทาน
เอาแต่ส่วนนี้
เฮ็ดอูขี้เพียใส่อันนั้น ขี้เพียมันขมมันบ่ขมบ่แซ่บ นับปลากุลาม
ลาบปลาคุยลามต้องขมอำลำจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า <coughs> วิธีคัดแยกเราก็เอาเนื้อ เอาเดี๋ยวคัดแยกปลาออกก่อนจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ใส่สาก
ขั้นตอนต่อไปจ้าพี่น้องหลังจากเราแยกขี้แยกหยังออกแล้วก็ เนี่ยเราเอา สากมาทุบ
มันจังเนียนเนียน
เนื้อมันค่อยเนียนแม่นบ่
มันจังฟักแหลกง่ายก็เนียน
สากมาทุบก่อนเด้อจ้า
เนี่ยมันสิบ่เป็นคลอขี้เหร่คันเราทุบ มันจะเนียน สากก็สากคนคือสิว่าปาดสาก
<laughs> สากบักใหญ่
หาอันนั้นบ่เห็นหาอันทำ ปานนี้ล่ะ
ค่อยแหลกเร็ว
มันเราก็สิฟักใส่กันนี่แหละ
เนี่ยทันได้นั่น
เอายามนั้นเราก็ลวก น้ำร้อนคือเก่า มันจะค่อยอันกลมกลืนกัน
ขั้นตอนต่อไปจ้าหลังจากเอาสากทุบแล้วเนาะจ้าพี่น้องก็นำมาสับจ้า แล้วก็ขี้ที่เราแยกไว้เมื่อกี้นี่แม่เราก็สิฟัก
ฟักใส่กันมันเราเอาแต่อันใส่มันใสๆ
รวมกัน
มันบ่ได้เอาขี้อันดำๆเราบ่เอา
ถ้ามันซุ่มเครื่องในเนี่ย ซุ่มไข่เราก็แยกเสียไปหมกจ้า ปรุงแล้วก็หมก
มันก็ได้ต้มน้ำซุปก็ได้
ต้มน้ำซุปก็ได้
ใจร้านคมใช้โทรศัพท์ ได้ลาบสองเที่ยพุ่นสามเที่ยพุ่น <laughs> กันหลายกันบ่หลายคน
เมนูเด็ดของคนอีสานล่ะจ้าเนี่ยลาบปลาเหนียวบ่ได้กินง่ายๆของภาคอีสาน
ของภาคอีสาน อาหารเด็ดภาคอีสานเลยล่ะ
กว่าสิพ้ออั่นปลาคุยลามแต่ละตัว แต่ว่า
อาหารเด็ดของภาคอีสาน
ปลาขาวขาวสร้อย
ขาวอย่างอื่นมันหลายอยู่เฮาลาบได้ลาบเหนียวได้แต่คุยลามกับ ถ้าปลาตองมันจะบ่ขม นี่ปลาคุยลามปลาขาวสวยมันจะขม มันสิขมกับขมหวานขมขมว่ามันขมรุ่น อันนั้น ออกขมรสชาติขมขมที่อร่อย
สับจนละเอียดพุ่นเด้อจ้าพี่น้อง จนเหนียวติ
ครับ กลางละเอียดนะเนี่ยมันละเอียด ครับจน
หลังจากเราสับปลาเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ในส่วนของหัวแล้วก็ไข่ ท้อง รัดก็สินำมาต้มเด้อจ้า ต้มน้ำซุป ข้างหม้อตั้งไฟจ้าพี่น้องใส่น้ำบ่ต้องหลายจ้าใส่เกลือ
ซอยข้าวคั่วหัวหอมไว้นั่น
ลงไป
ข้าวคั่วหัวหอม
ซอยหัวหอมไว้ซอยหอมไว้ ทุ่มมันนั่นตาย
ตามด้วยปลาแดกจ้าพี่น้องใส่ทั้งโตเลยจ้าปลาแดกดิบปลาแดกสด ใส่พอเค็มนัวๆนี่แหละจ้าใส่ตอนอีก
เสียดายสีได้ใส่สี ถ้าอันนี้มันใส่ตอนกระโดดเสียดายเสียดายสี
เออ นั่นแหละ ตอนปลาแดกใส่ได้เอาอันเอเล่เอามุนๆ
พอแล้วส่ำนั้นเขาบ่เอาเค็ม
เล่ น้ำอีเล่มัน
เอาอีกตอนนึง
มันจะบ่มี
ส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวเนื้อปลาร้าก็สิละลายเด้อจ้า
เรื่องเขาสิเว้าพื้นมัน
หลังจากน้ำเดือดจ้าพี่น้องเราก็ใส่ปลาแล้วจ้าใส่หัวปลาลงไป
ที่มีสั่นนั่นล่ะสั่นให้
น้ำซุปนี่เราก็สิใส่ในการ เป็นส่วนหนึ่งของลาบเหนียวเด้อจ้าโอ้
บ่บอกผู้ใดเขาสิรู้จัก มัน กลางมาใส่ปลาตัวนี้ไปไว้ใต้ช่องฟิต
เครื่อง
มันจะป่นปลาซึ่ง
ส่วนผสมจ้าพี่น้องส่วนประกอบ หั่นใบบักกูดจ้าใบบักกูดคือใบบักนาวก็ได้ ผสมกันก็ได้จ้า
ใส่น้ำร้อนป่นหรอก หาสร้างดี
อันนี้ปลาเฮาสับแล้วจ้าแม่เราก็สิมาใส่ครกเนาะ ปลาที่สับ เรียบร้อยแล้วมาใส่ครกแล้วก็คน
ใส่ครบมันจะค่อยแตะง่าย
นี่แหละจ้าพี่น้องหลังจากน้ำซุปเฮาเดือด เดือดคักๆแม่เราก็สิมาใส่ ในครกปลา เทน้ำออกติ
บ่เฮ็ดเหนียวดีนะ เฮ็ดเหนียวสุกอยู่ไหม เฮ็ดเหนียวสุก
ใส่แล้วก็เทน้ำออกจ้าแล้วก็มาคน
บ่แม่นว่าเหนียวดิบเด้เหนียวสุกเหนียว ดิบอีหลีเพิ่นสิใส่น้ำอุ่น อันนี้ลวกน้ำร้อนเลยเพราะว่ามันบ่แม่นหนา
น้ำเดือดๆเอาลงจาก
มันบ่แม่นหนาเกี่ยวข้าว
แก๊สจ้า
มันหนาเกี่ยวข้าว น้ำเดือดๆมันลวกแบบ
ใส่อีกรอบนึงจ้ะพี่น้อง
หน่อยเดี๋ยวคน
รอบที่สอง น้ำเดือดๆ แล้วก็เทออก
เดี๋ยวแต่มันแตะมันเข้ากันอีก
แล้วก็มาแตะ ลาบเหนียวต้องมีฝีมือเด้อจ้า
นี่คือบ่แม่นเหนียวแบบสดๆดีๆกันเหนียวแบบสดดีๆนั่นคือเราใส่น้ำอุ่น น้ำให้มันปรุงลงให้มันเย็น อันนั้นมันคือ <laughs> ถือว่ามันเกิด
เนื้อปลาเริ่มเหนียว
นี่บ่มันลาบเหนียวลาบใสเด้
อันนี้น้ำที่สามเด้อจ้า โปะหน้า แล้วก็เทน้ำออก
ลวกให้เนี่ยปลาสุก
แล้วก็แตะแตะคน
พอแล้วน้ำซุป
แล้วก็นำน้ำที่เราเทออกจากปลานะจ๊ะพี่น้องจากเนื้อปลาเมื่อกี้น่ะ มาใส่หม้อเราก็สิไป ต้มแล้วก็ปรุงเครื่องจ้าเป็น ซุปปลา ซุปหัวปลา
น้ำซุปปลาซุปหัวปลา
หลังจากเราแตะน้ำครบสามน้ำแล้วจ้ะพี่น้องเราก็คนไปเรื่อยๆจ้าคนให้มันเหนียว นี่ล่ะคนแบบนี้ล่ะ ลาบเหนียวของชาวอีสาน กินเกี่ยวข้าวนี่แซ่บคัก
เห็นบ่แม่นหนามัน
ตามด้วยเครื่องปรุงจ้าบัดนี้
ชูรสด้วยจ้าชูรสใส่ชูรส
ชูรส
ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
มักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่
ใส่เกลือนิดหนึ่ง
ตามด้วยเกลือจ้า
ยังเราต้องใส่เกลือ ยัง บ่เน้นน้ำปลาเน้นเกลือ ใส่พริก
ตามด้วยพริกป่น มักเผ็ดก็ใส่หลาย พริกป่นคั่วเองเด้อจ้ามันค่อยสิแซ่บหอม
ใส่ขวางนะใส่น้ำกันมายังแต่หอมถ้าใส่รุ่นนึง
ตามด้วย ข้าวคั่ว
ใส่เกลือ แกะคือเกลือน่ะเหนียว
คนจ้า
เอาหัวหอมมันใส่หอมมันใส่ซะละ
คนไปเรื่อยๆเลยจ้าให้เครื่องปรุงเข้ากันกับเนื้อปลา จะแซ่บคักจ้าพี่น้อง
แกะเบิ่งให้เด้อ
มื้อนี้เรากินกับผักสังผักหลายคักแล้วก็เผาใบบักหุ่ง
แซ่บ
แซ่บไป
แซ่บ
ก็ซิมรสเบิ่งจ้า
ใส่เกลือจักหน่อยกัน
ใส่เกลืออีกจักหน่อย ซิมรสตามใจชอบ
บักพริกยังบ่แดง
ข้าวคั่วอีก
พริกอีกพริกบ่แดงให้มันสีแดงๆ
ตามด้วยใบมะกรูด บักกูดบักนาวก็ได้จ้าพี่น้อง หอมหอม
คือตำด้วยหัวหอม
ตามด้วยต้นหอมเอ้ยหัวหอมจ้า
มันบ่มีต้นมันอันนี้
หน้านี่ต้นหอมหายากจ้าพี่น้องแล้วบ่ได้ซื้อมา
ใส่หัวก็ได้
ใส่หัวก็หอมแซ่บคือกันจ้า แล้วก็คนจ้าแม่เราซิมรสแล้วเด้อจ้าแซ่บแล้วจ้า
อร่อยเด้อ
พร้อมจัดจานจ้าพี่น้องกินกับผักหลายๆข้าวเหนียวร้อนๆ
เอิ้นบ้านเอิ้นเมี่ยงเพิ่นมากินซอยบ่
หลายคัก เรียบร้อยจ้าพี่น้องกินกับผักหลายๆจ้านี่แหละจ้า ผักกินกับที่เข้ากันแนะนำเลยจ้าพี่น้องผักสังจ้า อันนี้ก็ ผักเกษตร เก็บในบ้านเบิดจ้านี่ใบชะม่วงแล้วก็ เผายอด ใบบักฮุ่งจ้า ใบบักกอกก็มี นี่แหละจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวนำกันบัดนี้ คนเกาหลีเพิ่นอยาก <laughs> บ่เกาหลีก็อยากคือกัน <laughs> เอาละจ้า ก็ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะจ้าอันนี้ผู้ใดบ่กินสุกๆดิบๆหรือว่าผู้ใดอยากกินสุกก็นำไปหมกเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลผู้ใดมักกินแบบนี้ก็กินได้เลยจ้าแซ่บคือกัน แต่ว่าถ้าบ่มักดิบมักสุกคักก็เอาใบตองใบยอมาหมกจ้าห่อหมก
นี่ก็ลวกน้ำร้อนเดือดๆอยู่สามครั้ง
แต่นี่แม่แล้วก็ลวก สามน้ำจ้าเอาจ้าสำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง
ดิบๆก็คือ
สำหรับหัวเขาน่ะเข้ากับปรุงเป็นน้ำซุปมากินกับจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ามักก็กดฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้าพี่น้องหิวข้าวคัก พ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า